ครับกลับมาพบกับครูอ๊อฟชวนคุยครับวันนี้เรามีลูกศิษย์นะครับแขกผู้มีเกียรติบินตรงมาจากบ้านนานครนายกเลยนะครับจองตัวไว้นานมากนะครับกว่าจะมาได้เป็นลูกศิษย์ที่ ภูมิใจมากอีกคนหนึ่งนะครับแนะนำตัวให้น้องๆหน่อยเลย
ครับ ชื่อกิตเมธลิขิตจานุวัฒน์นะครับ ชื่อเล่นชื่อฮาร์ทครับ
น้องฮาร์ทนะครับน้องฮาร์ท ถ้ามียศคำนำหน้าเป็นอะไรครับตอนนี้
นักเรียนเตรียมทหาร
นักเรียนเตรียมทหารนะครับน้องฮาร์ทนี่เรียนกับพี่อ๊อฟตั้งแต่ป
ครับ
.6 นี่ ช่วยบอกน้องๆหน่อยว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย เราต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็ถ้าใครเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆเลย คือเตรียมทหารมันสอบตอนวุฒิม.4 ครับ ก็คือม.5 ม.6 ครับเรียนเตรียมทหารครับ ก็คือใครเตรียมตัว ตั้งแต่เนิ่นๆก็จะได้เปรียบครับ
ซึ่งเหมือนของน้องฮาร์ทเองเนี่ยผมก็ได้คุยกับคุณแม่นะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อพี่สุเนี่ย
ค่ะ
เราเตรียมตัวกันมาตั้งแต่ประถมเลยมีความฝันมีความตั้งใจตั้งแต่เด็กๆอ่ะเพราะเหมือนที่น้องฮาร์ทบอกใครจะไปเนี่ยคุณจะคิดปุ๊บแล้วทำปั๊บเนี่ยคุณอย่าคิดไปสู้กับคนที่เขาเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ
ค่ะ
ให้เครดิตโรงเรียนหน่อยครับจบ ประถมจากที่ไหนเอ่ย
แสงทองครับ
จบแสงทองจบแสงอ๋อมีซีรีส์แล้วจบแสงทองสอบเข้าม.1 ที่
ยอครับ
สอบได้ไหมครับ
ได้ครับ
แล้วเรียนกี่เทอมครับ
เทอมเดียวครับ
เรียนเทอมเดียว เรียนเทอมเดียวปุ๊บแล้วไปต่อที่
แสงทองครับ
แสงทองนะครับเหตุผลเดี๋ยวค่อยถามหลังไมค์แล้วกันเรามีเหตุผลกันเพราะอะไรเรียนแสงทองเสร็จปุ๊บจนจบม
ม.3 ครับ
.3 แล้ว
ไม่ได้โควต้าเรียนต่อ
ไม่เอาโควต้า
เขาไม่ให้ครับ
เขาไม่ให้
เป็นคนเดียวเลยของโครงการครับที่เขาไม่ให้เรียนต่อ
เพราะ
เหมือนกับทำตัวไม่ดีครับ
ทำตัวไม่ดี
แบบเรียน
แล้วคุณต้องไปสอบเข้าม.4 ใหม่
ครับ
ที่
ยอครับ
เยาวผมบอกว่าคนนี้มีซีรีส์สอบติดไหมครับ
ติดครับ
สอบติดอีกแล้วครับแล้วก็เรียนอีกแค่ ถึงเทอมไหม
เดือนสองเดือนครับ
เดือน2 เดือนครับเรียนอีก2 เดือนแต่อันนี้มีเหตุผลเพราะว่าย้อนกลับไปตอนต้นคลิปเนี่ยเขามีเป้าหมาย นะครับมีเป้าหมายที่จะสอบเข้าเตรียมทหารเขาเลยเลือกทางไปติวนะครับที่ไหนเอ่ยบอกเขาหน่อย
โรงเรียนกวดวิชาตลอดคาเด็กครับ
ครับผมนะ
คือติวมาตั้งแต่ม.1 แล้วครับก็เลยรู้ เส้นทาง
มันเป็นแนวทาง
ครับ
เนาะเพราะว่าคนที่จะมาทางนี้ก็คือต้องเตรียมตั้งแต่ประถมแล้วมาม.1 2 3ก็คือติวตลอดเลย นะครับเพราะว่าน้องๆที่ใครจะมาทางนี้นะครับนักเรียนเตรียมทหารเนี่ยก็ต้อง แนะนำว่าต้องไปให้ถูกทางแล้วกันใช่ไหม
ครับ
สอบคราวนี้พอม.4 ถูกไหมสมมติม.4 ไปสอบม.4
ครับ
ปีแรกไปสอบผลไปสอบเตรียมทหารนะผลคือ
ติดครับติดเหล่าเดียว
ติดเราเดียวคือ
ทหารอากาศครับ
อากาศติดรอบไหนบอกให้หมดบอกให้หมด
แต่ว่าที่มันไกลครับแต่ว่าก็ได้ไปสอบรอบสองรอบพละด้วยครับทำให้ได้ประสบการณ์การสอบจริงมา
รอบสองไม่ผ่าน
ไม่ผ่านครับ
ไม่ผ่านรอบแรกรอบพิชการผ่านนะครับจากเด็กกี่คน กี่หมื่น
หลายเลยครับ
หมื่นนะหลักหมื่นนะครับเด็กรอบแรกหลักหมื่นนะครับสอบชนะนะครับน้องๆลองฟังตามผมว่าจากหลักหมื่นลงมาเหลือหลักร้อยครับเพื่อไปสอบรอบสองรอบพละศึกษาตรวจร่างกาย นะครับไม่เป็นไรครับถึงแม้ไม่ติดรอบแรก ไม่ท้อท้อไหม
ไม่ท้อครับ
ไม่ท้อ
ปีแรกตกสัมภาษณ์ครับ
ตกสัมภาษณ์ปีสองเตรียมตัวยังไงต่อ
ทำเหมือนเดิมเหมือนปีแรกเลยครับแต่ว่ามีแนวทางนะครับแล้วก็ได้เปรียบตรงที่ว่าเราได้ไปสอบข้อสอบจริงมาแล้วหนึ่งรอบ
อืม
ได้ไปถึงรอบสองแล้วก็รอบสัมภาษณ์ด้วยครับได้ไปลองของจริงมาแล้วเราจะ
อืม
นำกับเพื่อนนะครับแต่ว่า
อืม
ถ้าเราเตรียมตัวไปหรือว่าเรียนที่กวดวิชาเนี้ยเขาก็จะจัดสถานการณ์แบบนั้น เสมือนจริงเลยครับก็ไม่มีปัญหาอยู่ดีครับ
อืม นี่แหละครับที่เขาบอกว่าเส้นทางที่จะโรยด้วยกลีบกุหลาบมันไม่มี แต่มันก็ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับคนที่มีความพยายาม พอปีที่สองก็คือเปรียบเสมือนเราอยู่ม.5 เนอะ แต่ว่าเราไม่ตอนออกไหม
ครับ มันเป็นโครงการ
โครงการของบอกน้องๆหน่อย
ของที่โรงเรียนกวดวิชาของผมครับก็คือเขาจะ ร่วมงานกับโรงเรียนพลวิทยาครับ
อืม
ก็ตอนม.4 ผมเรียนยวได้เดือนสองเดือนผมก็ลาออกครับเพราะว่าการบ้านมันเยอะผมก็เลย
อืม อืม
ไปเรียนโครงการของที่กวดวิชาครับ
อืม
ก็เลย
ก็ได้วุฒิต่อ
ก็ได้วุฒิมาครับแล้วก็
เพื่อไปสอบต่อนะ
ใช่ครับ
แล้วสรุปว่าสอบ
ก็ติดครับติดสามเหล่าครับไม่ติดทหารบกครับ
ติด ก็ไม่ติดถามบกหมายความว่าติดตำรวจทหารเรือทหารอากาศ
ครับตำรวจน้ำด้วยครับ
ตำรวจน้ำแต่ว่าเราต้องเลือกหนึ่งเหล่ารอบสองถูกไหม
ใช่ครับ
น้องฮาร์ทเลือกเหล่า
ทหารเรือครับ
ทหารเรือนะครับ เลือกเหล่าทหารเรือมีเหตุผลอะไรที่เลือกทหารเรือตอนนั้น
แบบบ้านอยู่สงขลาด้วยครับก็เลยคิดว่าทหารเรืออาจจะได้กลับมาอยู่กับ
อืม
ที่เกิดบ้านเกิดผมครับ
อืม
แล้วก็ มันดูไม่งานไม่วุ่นวายเหมือนของตำรวจ
อืม
พอจะไปทหารอากาศก็ไม่มีใครรู้จักเลยครับก็มัน
อืม
น่ารักก็เลยคือกลัวความสูงครับก็เลยไม่ไปครับ
<laughs> กลัวความสูงเนอะแต่สิ่งที่ผมฟังก็คุณรู้อีกอย่างหนึ่งคือ
ครับ
ชอบคำพูดที่อยากกลับมาอยู่บ้าน อยากกลับมาอยู่บ้านอยากกลับมา อยู่กับแม่กับพ่อคือคนที่มีพระคุณที่สุดและอีกหนึ่งอย่างคืออยากให้น้องๆคนอื่นได้ยินก็คือ การกลับมาบ้านเกิดคือคำสอนของป๋าเปรมเคยได้ยินไหมลูก
ครับ
ป๋าเปรมคือพลเอกเปรมติณสูลานนท์คือคนจังหวัดสงขลาที่แกสอนบอกว่าเกิดมาต้องแอบตอบแทนคุณแผ่นดิน นี่เขาเด็กรุ่นใหม่ก็พูดมานะครับเล่าสั้นๆหน่อยชีวิตเตรียมทหารที่เข้าไป อยู่ในปีแรกที่เขาเรียกสัปดาห์นรกเนี่ย เหนื่อยขนาดหนักไหม
หนักมากเลยครับ ก็ มันแบบตื่นตี 5ทุกวันนะแล้วก็ใส่เลยครับ ใส่ยันเย็นเลยครับ
แล้ว ตลอดเลย
ใช่ครับ
ได้นอนเยอะไหม
ก็ถ้าช่วงแรกๆเขาจะใจดีให้นอน7 ชั่วโมงครึ่งครับ ก็พอเลยครับ
ที่ช่วงไม่ใจดีล่ะ
ก็จะ6 ถึง 5ครับแต่ว่าช่วงบางช่วงที่แบบมีการ ขุดเครื่องหมายเช่นแบบ
อ่า
เครื่องหมายจับดาว
อ่า
แหวนรุ่นอะไรเงี้ยครับก็
อ่า
ไม่ได้นอนเลยครับจะลากยาว จนถึงเช้าแล้วก็ไปเรียนเลยครับ
นะครับไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆอีกแล้วครับแต่น้องฮาร์ทก็ผ่านมาได้ ซึ่งที่น้องบอกว่าต้องขุดจับดาวขุดแหวนขุดชุดอะไรหมดเลยถูกไหมลูก
ครับ
ต้องบอกให้ถึงคุณค่าว่าทุกสิ่งที่ได้มาต้องได้มาด้วยความยากลำบากและสุดท้ายที่น้องๆหรือเพื่อนๆได้เห็นน้องฮาร์ทใส่ชุดที่เท่อย่างนี้เขาลำบากมาเยอะแล้วครับเขาเหนื่อยมาเยอะแล้ว แต่ถ้าใครอยากจะสบายอยากจะ ดูดีแบบน้องฮาร์ทมีอนาคตเพราะออกมามีงานทำแน่นอน
ใช่ครับ
เป็นอนาคตของชาติ นะครับก็ดูน้องฮาร์ทดูเพื่อนฮาร์ทเป็นตัวอย่าง นะครับวันนี้พวกชวนคุยก็ขอบใจน้องฮาร์ทมากนะครับที่มาให้ข้อคิดนะครับแล้วก็ไม่เคยลืมผมเลยถามมาแวะคุยตลอดเลยนะครับเราคุยตลอดว่าเฮ้ย ได้ชุดก็มาถ่ายรูปนะ มาแล้วครับ นะมาแล้วก็ขอบใจน้องฮาร์ทมากนะครับน้องกิตเมธ
ครับ
นามสกุล
ลิขิตขจรนุวัฒน์ครับ
ให้เป็นชื่อเสียงแก่วงตระกูลขอบใจมากครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ